นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องฝันนำโชคนะคะ วันนี้แอดมินจะมาเล่าความฝันนะคะ เป็นความฝันของ เพื่อนบ้านนะคะ ที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเอามาเขียนรายละเอียดให้ฟังเนาะ นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นะคะ เป็นความฝันของคุณตานะคะ คุณตาบอกว่า ฝันว่าผีมาบอกเลขว่าซ่าน บอกเลข แกก็เลยบอกว่าเอ้าเลขอะไรเนาะ ผีเพิ่นมาบอกเลขนะคะ ทุกคนก็คือ สองห้าศูนย์บาสั้น สองห้าศูนย์ก็คือเราก็จะตัดได้ก็คือสองห้าห้าศูนย์ ศูนย์สองไปกลับด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นฝันของคุณตาเนาะ นะคะ แล้วฝันต่อมานะคะ ฝันว่ายาย ยายอีกคนหนึ่งก็ฝัน แกฝันว่า แกเก็บเหรียญได้เป็นเหรียญสตางค์อันเก่านะคะ เหรียญเก่าเหรียญสตางค์โบราณ มันจะมีรูตรงกลางๆข้างในรูอะ เหรียญโบราณเนาะ จะเป็นรูๆตรงกลาง แกก็ฝันว่าแก แก แก แกก็เอามือไปจับ แต่แกไม่เอานะ เพราะว่ามันซื้ออะไรไม่ได้ แกก็ เอามือไปจับดูนะคะ เหรียญสตางค์ เหรียญมันก็เป็นศูนย์เนาะ เก่าก็คือเป็นเก้า มือจับก็คือมือห้ากับมือเจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นห้าศูนย์เก้าหรือเจ็ดศูนย์เก้าก็ได้ ตัดเล่นก็คือ เก้าศูนย์กับห้าศูนย์กลับกลับด้วยด้วยจ้านั่นแหละ เผื่อใครชอบเนาะนะคะ แล้วทีนี้ฝันต่อมาค่ะ เป็นฝันของป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มแกฝันว่าแกได้ไปเล่นไฮ แกฝันว่าแกไปดูวงไฮโลที่เขาเล่นกันนะคะ วงไฮโลที่เขาเล่นกัน แล้วเป็นเห็นผู้หญิงเปลือยกายมาเลยนะ แต่ตามตำราเนาะทุกคน ถ้าผู้หญิงเปลือยกายนะ ฝันเห็นผู้หญิงเปลือยกายนะ ถ้าแอดมินฝันนะ เลขมันจะชอบมาสองห้านะคะทุกคน แต่อันนี้เป็นคนอื่นฝันเนาะ เห็นเป็นผู้หญิงเปลือยกายแล้วมานั่งเล่น นั่งเล่นไฮโล แล้วผู้หญิงคนนั้นแกโทรแทงไฮโลที่ ห้าสี่สอง ขออนุญาตเด้อจ้า แอดมินบ่เคยเล่นไฮโลเลยบ่รู้เรื่อง <coughs> แกบอกว่าห้าสี่สอง แล้วแกลงแกก็เลยได้ แกถูก แกได้เงินไปเยอะเลย ว่าไง แกเลย แกลงตัวนี้แล้วมันได้นะ มันได้นะ แกก็เลยหอบ หอบเงินไปเลยนะว่าซ่าน เราเลยว่า เอ๊ะ เลขสิมาห้าสี่สองบ่อย่างเงี้ยค่ะ ห้าสี่สองก็คือตัดเล่นก็จะมีห้าสอง ห้าสองสองห้า สี่สองสองสี่ แล้วก็ สี่ห้านะคะ ตัดตัดเล่นนำเด้อทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะทุกคน แนวทางฝัน ที่มาเล่าให้ฟังนะคะ งวดนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นงวดของวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ แอดมินก็ลงคลิปให้ดูนะคะทุกคน แล้วจะมีเลขเลขดับบนล่างด้วย เดี๋ยวเอาไว้งวดคราวหน้าเนาะ เดี๋ยวลงให้ดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้แอดมินนะคะ ฝากด้วยจ้าทุกคน ช่องน้อยๆเนี่ยเรากำลังหัดบิน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ เลขที่ให้เป็นแนวทางนะคะ ในการจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ เป็นแนวทางจากทุกคน เฮงๆปังๆค่ะ